หลายครั้งชีวิตของคนเราก็ต้องการความสงบเพื่อหลบหลีกจากความวุ่นวายใช่ไหมละครับซึ่งการได้ไปสัมผัสสายน้ำท่ามกลางผืนป่าเขียวชะอุ่มสูตรอากาศบริสุทธิ์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยขิวใจของเราได้วันนี้ผมและทีมข่าวมีโอกาสเดินทางมาที่บ้านต้นไม้ร้อยหวันตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับเป็นสถา,านที่พักผ่อนแบบเรียบง่าย บนพื้นที่ป่าต้นน้ำแนวเทือกเขาบรรทัดพื้นป่าอนุรรมสมบูรณ์ที่ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์ไว้ควบคู่ไปกับการนําวิถีชีวิตสู่การบริหารจัดการการท่องเที่ยวชุมชนกับกลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวชุมชนต้นน้ำทีมข่าวได้พูดคุยกับพิจูเจ้าของบ้านต้นไม้ร้อยหวันผู้ได้เติมเปี่ยมไปด้วยปรัชญาการใช้ชีวิตหนึ่งในบุคคลที่หลบหลีกจากความวุ่นวายนำความรู้ที่มีกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ก่อร่างโดยใช้จุดเด่นความเป็นวิถีดั้งเดิมของคนท้องถิ่นมาเป็นจุดดึงดูดทําให้การเข้าพักของผู้มาเยือนที่นี่จะได้ความรู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนที่บ้านกับครอบครัวกับชีวิตที่เรียบง่ายอยู่ร่วมกับธรรมชาติทําอาหารร่วมกันจากวัตถุดิบในชุมชนไม่มีสารเคมีไม่ทําลายสิ่งแวดล้อมดังคำพูดของพี่จูที่บอกเสมอว่าฟาร์มทูเทเบิลแรกๆเลยนะครับก็คือ,ต,อต้องยอมรับและเข้าใจได้ถึงความเรียบง่าย ไม่มีแอร์ผมพูดมาตลอดว่าห้ามมีแอร์เด็ดขาดห้ามมีเครื่องทําน้าอุ่นเพราะอากาศกลางคืนมียี่สามยี่สี่อยู่แล้วฉะนั้นคุณต้องพร้อมแต่มันไม่ได้มากมายจนน่ากลัวมันไม่ได้มากมายจนเกินความเป็นธรรมชาติไว้ต้อนรับและครัวตรงนี้มันกลายเป็นที่ยึดโยงให้มาทํากิจกรรมร่วมกันคนนั้นอ,อันั้นมาปิ้งคนนี้อนนั้นมาเผาก็กลายเป็นว่าเอ้ยแบ่งปันกันแลกสถานที่แลกลายให้ข้อมูลกันกลายเป็นปการไปเ,ปเ,ปเ,ปเปยี่ยมหานี้คือความประทับใจที่คิดว่า ม,มันเกิดมิติที่เราเรามองแล้วว่ามันเป็นผมย้านะครับที่นี่อยากให้อยากให้อยู่กันแบบครอบครัวเป็นการอยู่อยู่พักกันแบบแบบครอบครัวจริงๆนี่คือการชึดโยงที่ที่เห็นแล้วประทับใจอบูแล้วก็แขกเรานั่นแหละก็ส่งข้อมูลส่งลายส่งอะไรมาบอกตอนนี้เราเจอกรล้ับีิจูอะไรเงี้ยนะครับก็ไปหากันเองดูแลกันน่ารักมากกลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวชุมชนต้นน้ํามีสมาชิกทั้งหมด19คน แต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นกลุ่มอาชีพที่แตกต่างกันออกไปนะครับแขกผู้มาเยือนก็จะได้ลงพื้นที่ไปบุกแหล่งเพาะปลูกอย่างการบุกสวนสลักคุณภาพดีอันดับต้นๆของจังหวัดชมงานจักสารครุ้มวัสดุธรรมชาติในป่านิเวศต้นน้ําที่มีความทนทานไม่ขึ้นราผิวเกลี้ยงเกลาซึ่งนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนล้วนประทับใจที่ได้อุดหนุนสินค้าของคนในพื้นที่ แล้วผมก็ชอบพาแขกของผมไปคนไม่ว่าคนใต้คนไกลที่มาพาักไปสัมผัสความจริงไปชมไปชิมไปกินคุณจะซื้อไม่ซื้อไม่ใช่สี่เหี่ยมเพราะออเดอร์เขามีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าคุณไปตรงนี้คุณจะได้ของที่มันสดแล้วก็รสชาติดีแล้วคุณภาพจริงๆตัวคุณภาพิตันได้จริงๆก็ประทับใจมากกับแขกเขคาสั่งของออเดอร์ส่งด้ัาหลังกันความสุขหลกักๆเลยหนึ่งไดักลาใช้ชีัวาิตบวานเกิดแต้วก็าิว ได้ได้ไปตามเจตนาที่ตัวเองไปเห็นไปรู้มาบ้างและมันมาชวนพี่น้องเดินไปด้วยกันสองอความสุขคือผมอยู่เราเราใช้ตัวเองจริงๆ2สองผัวเมียเน,นี่ยใช้ตัวเองลงแรงเอาเหงื่อแลกงานงามเราอยากให้คนอยู่กับความจริงในเชิงวิถีที่เป็นเราการได้มาเยือนณนะชุมชนแห่งนี้นอกจากจะได้พักผ่อนแล้วยังได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยซึ่งของฝากที่ว่านี้คือความสุขครับ คทางนี้หากมีโอกาสเกาอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาเยือนที่นี่และอยากจะบอกอีกว่าจังหวัดพัทลุงแห่งนี้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่รอคุณมาสัมผัสมาท่องเที่ยวเมืองรองไปด้วยกันนะครับทีมข่าว MBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดพัทลุง